ATLAS สวัสดีครับพวกเรา atlas
พวกเรา Atlas
PROXIE สวัสดีครับ
ผมคิม PROXIE ครับครับผมก็วันนี้คิมก็มาเดินแบบของแบรนด์ Golden Goose นะครับ
เสื้อผ้าของ Fly Now ครับผม
ครับผมส่วนของกันกับวิกเตอร์จะเป็นของ Adidas ครับผม
ผมมาใน Golden Goose ครับ
มาของแบรนด์ Off White นะครับ
ผมก็มาของแบรนด์ COS นะครับ
ครับผมของไนท์นะครับก็เดินของ Deus นะฮะผม
แบรนด์ Deus ครับก็เหมือน
ของผมก็ Deus เหมือนกันครับของแท้ละครับ
ผมมาในแบรนด์ Diesel นะครับ
สนุกมากครับเพราะว่าเอาจริงคนเยอะกว่าที่คิดมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบโชว์วันนี้ครับหลากหลายมากๆเลย
ผมตื่นเต้นนะครับเพราะว่าไม่ได้เดินแบบนานแล้วครับก็เลยนี่มาเปลี่ยนจังหวะการแบบการเดินของเราดูบ้าง
ผมพร้อมแล้วครับ พร้อมจะออกไปควงธง
Be yourself เลยครับเป็นตัวตัวเองแล้วก็ขอแค่ cheer up คนดูสนุกๆครับผม
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกๆเหมือนเดิมครับ จริงจริงถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะเดินให้ได้มากที่สุดครับผมเพราะว่าก็สนุกด้วยครับผม
ยังตื่นเต้นทุกครั้งครับเพราะว่าแต่ละครั้งเราก็ไม่ได้เดินเสื้อผ้าเดิมแบรนด์เดิมหรือว่าสถานที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับผมตื่นเต้นมากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าเหมือนมีต้องมีถือธงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันจะ control ยังไงอะไรเงี้ยมันแปลกเลยครับเพราะที่ที่ผมเคยเดินมาก็จะเป็นเดินแบบตัวเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ตื่นเต้นครับเอาจริงตื่นเต้นทุกครั้งที่เรารู้ว่าแบบจะมีงานเดินแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำกัน
ส่วนผมคือตื่นเต้นมากเพราะนี่คือครั้งแรกในชีวิตครับ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
สำหรับ Spring and Summer นะครับอยากให้ทุกคนพกครีมกันแดดครับผมเพราะว่าประเทศไทยนี้แดดแรงมากๆก็อยากให้ดูแลผิวตัวเองด้วยนะครับ
ของผมเป็นหมวกแก๊ปผมรู้สึกว่ามันเป็น item ที่สำคัญนะนอกจากปรับลุคได้แล้วจริงๆมันบังแดดได้จริงๆนะทุกคน
สำหรับผมนะครับถ้าใครที่ปกติสะพายกระเป๋าอยู่แล้วก็ร่มใบเล็กๆสักอันหนึ่งครับผมกันได้ทั้งแดดและฝนไปในพร้อมกันครับ
แจ็คเก็ต crop หรือว่าเสื้อ crop อยากลองใส่ดู
เป็นผ้าพันคอครับผมรู้สึกว่าผ้าพันคอแบบ pure ๆรู้สึกว่ามีความเข้ากับ summer ดีอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่หนาวมากแต่ว่ามีอะไรดี
แว่นตากันแดดครับผมอันนี้จำเป็นมากๆครับเพราะว่านอกจากจะกันแดดแล้วยังได้ความเท่ความ cool ด้วยครับ
กางเกงพวก tapered ครับนั่นแหละมันจะแบบใหญ่แล้วค่อยเล็กๆอะไรเงี้ยครับ
ของผมน่าจะแว่นตาแล้วกันครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างจะ summer จริงๆรู้สึกว่าแดดค่อนข้างแยงตาแดดค่อนข้างแยงตาครับผมเหมือนกับที่สายตาเธอนั้นแยงใจเหลือเกินยอก
อาจจะเป็นรองเท้าแตะแล้วกันครับเวอร์ข้างบนแต่ข้างล่างปุ๊บเรายังมีความแบบๆชิลๆสบายๆแล้วก็เหมาะ
ชิล
summer ด้วยเพราะว่ามันร้อนอะไรเงี้ย
ฝากติดตามพวกเรา PROXIE ในแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันและก็สนุกไปกับพวกเรานะครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ แพทนะคะ สวัสดี Styler ค่ะมากับ Burberry ค่ะ
สวัสดีครับไบเบิลครับผม วันนี้มาในคอลเลกชัน Giordano Italiano ของ Tod's ครับผม
ผมจูเนียร์ธนสิทธิ์ครับ วันนี้ผมมาในลุคของแบรนด์อาร์มี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ชลิดาค่ะ วันนี้มิ้นท์มาในตัวแทนของมิวของ Jimmy Choo ค่ะ
แจ็คกี้จักรินครับ วันนี้มาใน Total Look ของ YSL ครับผม Spring 24 ครับ
สวัสดีค่ะ ผมกีไลออนนิชาดาวิรสุทธิมานค่ะ วันนี้มาในลุคของแบรนด์ Off-White ค่ะ เป็นคอลเลกชัน SS 24 ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนมิวสุภสิทธิ์ครับ วันนี้มา total look ของ Hugo Boss เลยครับผม แว่นสูท โบ
บุ๊กกสิเดชครับผม เป็นหนุ่ม Balenciaga ครับ
สวัสดีครับ ผมวอลวรรัตน์ครับ มาในลุคของแบรนด์ Loewe ครับ น่าจะเป็นกระเป๋าครับ เพราะว่าเราต้องใส่โทรศัพท์หรือว่าใส่ของอะไรอยู่แล้วครับ เป็น item ที่ควรจะมีฮะ
กระเป๋าใบนี้ เพราะว่ามันเป็นน้องแบบ mini bag น่ารัก เป็น accessory กิ๊บเก๋
ชอบจิวเวลรี่ รองเท้าคือชอบตลอดไปแบบซื้อรองเท้าเก่งมาก
กำไลข้อมือ ใช่ accessory อะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้เราสามารถ complete look ได้ดีขึ้น
พวก necklace หรือว่า earring ที่เป็นอะไรสีทองค่ะ
เป็นพวกแหวนเนี่ยแหละครับผมเนี่ยแหวน
ชอบอินกระเป๋าใบจิ๋วๆ เป็นคนชอบถืออะไรแบบเอ๊ะให้คนเอ๊ะว่าใส่ของได้หรือเปล่าใส่อะไรได้นะอะไรประมาณนี้
นาฬิกาครับผม เน้นสบายครับผม เนื้อผ้าที่บางเบา
ผ้าที่มันบางๆร่มๆนะครับที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ
ชอบติด spice แบบ ไม่ girly จนเกินไป แต่ว่าไม่ร้อนแล้วต้องสบาย น้อยๆ แต่ว่าเหลียวหลัง
พยายามไม่ใส่เสื้อที่แบบหนาๆอะไรเงี้ยก็จะแบบสบายๆพริ้วๆหน่อยอะไรเงี้ย
อาจจะเกือบดูเหมือนหนาวๆแต่ไม่ได้หนาวขนาดนั้น แล้วก็มีความชิคๆใน cool ๆในแบบของตัวเองค่ะ
พวกเชิ้ตแล้วก็อาจจะแบบมีตัวคลุมนอกนิดนึงแบบว่าไม่ได้ร้อนมาก
มีความแอบแซบแต่ว่าก็ต้องดูมีอะไรค่ะ อาจจะแบบเล่นเฉดสีมาช่วยบ้างในสปริงนี้ให้ดูมีสีสันมากขึ้นค่ะ
ถ้าเป็น beach style แล้วกันก็จะชอบแบบขาสั้นเสื้อกล้ามอะไรพวกนี้ครับผมแว่นกันแดดรองเท้าแตะหรือว่าเป็น sneaker แบบที่ข้อสั้นๆอะไรเงี้ยครับผมก็จะชอบ
น้อยแต่มากอ่ะ แบบว่าเสื้อที่เป็นลายสีสันอาจจะโดนทอนออกไป แต่มาแทนด้วยความแบบเรียบๆ แต่ดูมี detail ของการแต่งตัวแบบนี้ครับ รอโชว์ของวินพัทรลินครับ
เป็นพิเศษก็ต้องเป็นของ Jeff Satur ครับผม
ตั้งแต่ M Sphere เปิดอ่ะ เราก็มาเดินดูอะไรเงี้ย เราชอบการ select brand มากๆ แล้วจัดโซนนิ่งต่างๆ อะไรเงี้ย มันเดินเพลินอ่ะ แล้วถ้าแบบทุกอันมาโชว์เนี่ยก็เออ เอาสิอะไรเงี้ย
เห็นวันนี้เขาบอกว่ามีโชว์พิเศษอยู่ แล้วก็แบบเป็นเหมือน feel พระอาทิตย์กำลังตกด้วย ใช่น่าจะสวยมากๆ เดี๋ยวรอชมครับผม
TheStyler Hall of Fame.